อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 143 สมบัติล้ำค่าแห่งโบราณสถาน รถลากส่องสว่างนี่เป็นทั้งยานพาหะที่ใช้เดินทางและยังเป็นรถศึกโบราณ บัดนี้อักขระผนึกกำลังก่อเป็นม่านแสง บรรทุกคนมากมาย อักขระมากมายสาดทอเบียดเสียด ยัดเยียดแทบจะเติมหุบเขาจนเต็ม หน้าผาแตกออกเป็นเสียงก้อนหินเกลือกลิ้ง ฝุ่นควันพวยพุ่ง เจ้าตัวเล็กหลบซ่อนอย่างต่อเนื่อง เสกอาวุธล้ำค่ามาต่อต้านเขาประสบกับวิกฤต ลำแสงวิเศษถูกยิงมาเป็นเส้นๆโจมตีตำแหน่งที่เขายืนจนแหลกก้อนดินแตกกระจาย ผาทั้งสี่ทิศของหุบเขาถล่มเสียงดังกึกก้องก้อนหินมากมาย ถูกฟาดจนปลิวว่อน พุ่งขึ้นกลางฟ้าสูง กลางหุบเขาเสื่อมโทรมฝุ่นควันตลบอบอวนเป็นภาพที่จวนจะพินาศย่อยยับ เสือขาวเจ้าทำข้าโมโห ข้าจะกินเจ้าแน่ เจ้าตัวเล็กเดือดดาลขมวดคิ้วเป็นปม เขาสูญสิ้นพลัง พยายามริบเอาเจดีย์กระดูกแวววาวไป ไม่คิดว่าเสือขาวจะพรวดพราดมาทำลายอย่างสิ้นเชิง เจดีย์กระดูกองค์นี้ไม่ธรรมดาเสียจริง กระเพื่อมขึ้นลงด้วยตัวมันเอง เพียงสั่นแผ่วเบาไอมงคลก็ลอยขึ้น ผลักกันไกลกระดูกและกระจกล้ำค่าออกไปยากจะเข้าใกล้มันได้ ต้องรู้ว่ามันยังมิได้กระทำการโจมตีอย่างแท้จริง นี่เป็นเพียงคลื่นมหัศจรรย์ที่ล้นออกมาด้วยตัวมันเองเท่านั้น สุดท้ายเจ้าตัวเล็กใช้วิชาโบราณแห่งการหยั่งรู้ดั้งเดิม พยายามสื่อสารกับมันสำแดงอักขระเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกับมัน เพิ่งจะเกิดผลเพียงเล็กน้อย ปรากฏว่าเสือขาวพรวดพราดเข้ามาทำให้เจดีย์กระดูกตื่นตกใจทันที เสือขาวยื่นตระหง่านบนรถลากร่างกายของมันไม่ถือว่าใหญ่โตเท่าใดนัก แต่กลับมีพลังอำนาจอันเหยียดหยามผู้อื่น ในตาคู่นั่นกำจาย แสงสีทองอ่อน น่าสะพรึงกลัวประหนึ่งมีดดาบ เจ้ากำลังพูดกับข้างั้นหรือ มันพูดภาษามนุษย์ในที่สุดสีหน้าเย็นเยือกในเบ้าตากระพริบแสงเย็นราวกับจะยิงด้ามลูกศรออกมา เหลวไหลแมวยักษ์ เจ้ากำลังรนหาที่ตาย เจ้าตัวเล็กพูดอย่างโมโห ตอนนี้เขาสื่อสารกับเจดีย์กระดูกนั่น แต่กลับไร้ประโยชน์ มีหมอกแผ่กระจาย ผลักไสเขาออกไป ข้างนอก ปิดผนึกหุบเขาสังหารเขาเสียข้าเกลียดที่มนุษย์พูดจาเช่นนี้กับข้า เร่งเก็บสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้ขึ้นมา เสือขาวกล่าวตัวมันเองก็ลงมือแล้ว ยกอุ้งมือเสือข้างหนึ่งขึ้น ตะปบลงมา เสมือนภูเขาลูกหนึ่งกระแทกลงมาในบัดดล แผ่นดินสั่นไหว ขุนเขาโยกคลอนอักขระขาวโพลนท่วมท้นหุบเขา บนรถลากเสือขาวประทานถุงหนังสัตว์ลงมาชิ้นหนึ่ง ชายชราก้าวออกมารับเอาไปปลดเชือกออก ปากถุงปล่อยแสงสว่างทันทีมีแรงดึงดูดอันไร้เทียมทานหมายกักเก็บทุกสิ่งอย่างในหุบเขาให้สิ้น ตุ้ม เมื่อถูกรบกวนอย่างต่อเนื่อง เจดีย์กระดูกองค์นั้นฟื้นคืนชีพในที่สุด ระเบิดแสงสีขาวดุจเกลียวคลื่น สะเทือนไปทั่วทุกสารทิศ เจ้าตัวเล็กตะลึงงันรีบเก็บกรรไกรกระดูกและกระจกล้ำค่าโดยไวคุ้มกันตนเอง จากนั้นล่าถอยให้ห่างจากที่นี่อย่างรวดเร็ว สมบัติล้ำค่าชั้นดีแม้นต้องแลกด้วยสิ่งใดมากมาย เพียงไหนจะต้องได้มันมาครอบครอง พวกเจ้ารวมพลังเสกถุงหยินหยางของข้าเก็บมันขึ้นมาก่อน เสือขาวตื่นตะลึงระคนปลื้มปิติคำรามไม่ขาดสาย หญิงสาวอัจฉริยะทั้งสองในรถลาก และชายฉกรรจ์ร่างกำยำสี่นายก็ก้าวออกมา ช่วยเหลือชายชราปลุกกระตุ้นถุงหยินหยางที่ปลุกเสกจากหนังล้ำค่าแห่งอสูรบรรพกาล พวกเขากระจายแสงวิเศษทั่วร่างหลั่งไหลเข้าสู่ถุงหนังสัตว์ทำให้มันเจิดจ้ามากขึ้น ปากถุงพร่างพรายกลืนกินสรรพสิ่ง สามารถมองเห็นก้อนหินหลายหมื่นชั่งแสนชั่งถูกเก็บขึ้นมากระแทกชนกันเข้าไปในถุง ทั้งที่ปากถุงไม่ใหญ่ แต่เสมือนว่าสามารถบรรจุคีรีธาราทั้งมวลได้ เจ้าตัวเล็กมองดูอย่างแววตาเป็นประกาย ถุงใบนี้ช่างดีเหลือเกินสามารถเก็บสรรพสิ่ง ไม่ว่าสิ่งของจะมากมายปานใดก็สามารถใส่เข้าไปในนั้นได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะเอาไปไม่ได้ สมบัติล้ำค่าชั้นดี หากข้าได้มันมาจะจับตัวอสูรบรรพกาลทั้งหมด ใส่ถุงกลับไปก็ย่อมได้ เขากำหมัดแน่น ก้อนหินนานาชนิดในหุบเขาลอยขึ้น พุ่งเข้าไปในถุงหยินหยางไม่ขาดสา แต่เจดีย์กระดูกองค์นั้นกลับไม่นิ่งไม่ไหวติง ไอหมอกขมุกขมัว ไหลเวียนมหัศจรรย์พันลึกมาก ยิ่งขึ้น ไป เสือขาวคำรามลั่น มันลงมือแล้วพ่นแสงสว่างสาดทอลงบนถุงหยินหยาง ทำให้พลังอำนาจของมันรุ่งโรจน์มากขึ้น ตุ้ม เจดีย์กระดูกขาวสะอาด ถูกรบกวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายก็ต่อต้านขึ้นมาเจดีย์สั่นไหวหุบเขาแห่งนี้ระเบิด จากนั้นมันลอยสูงขึ้นแล้วสั่นสะเทือน ริ้วคลื่นดุจทะเลขุนเขาโยกไหว ทำให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ มีได้การแล้วอาวุธล้ำค่าชิ้นนี้คลั่งแล้ว เสือขาวอุทานอย่างตกใจ รถลากลอยขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็วจวนจะหายเข้าไปในชั้นเมฆ รักษาระยะห่างที่ปลอดภัย เจดีย์กระดูกสั่นไหวสาดอักขระออกมากลุ่ม แล้วกลุ่มเล่าแทบจะทำให้พวกเขาล้มคว่ำ รถลากเจียนจะหล่นลงมาโชคดีที่ห่างไกลพอสมควร ลองครั้งสุดท้ายหากล้มเหลวพวกเราจะรีบไปทันที เสือขาวไม่ถอดใจ พวกเขารวมพลังปลุกกระตุ้นถุงหยินหยาง แสงสว่างส่องไปทั่วสี่ทิศ ปากถุงปล่อยอักขระจำนวนมากแผ่กระจายไปทั่วทุกหนแห่งเป็นกลุ่มเป็นสาย เจดีย์กระดูกโยกไหวเก็บไอหมอกทั้งหมดอย่างรวดเร็ว เริ่มส่องแสงแวววาวจนแทบโปร่งใส มีคลื่นอันทำให้อกสั่นขวัญแขวนแผ่ขยาย เจ้าตัวเล็กเห็นดังนั้นก็ไม่พูดอะไรให้มากความ และไม่อยากกินเนื้อเสือขาวเสียแล้ว กระโดดขึ้นบนกระจกล้ำค่าส่วนหนี แปลงร่างเป็นลำแสงหลบหนีไปด้วยความเร็วสูงสุด เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันตราย ตุ้ม เป็นไปตามการคาดหมายข้างหลังปะทุขึ้นเจดีย์กระดูกส่องแสง คล้ายกับดาวหางกระแทกลงมา พื้นดินแตกแยก เสมือนนภาแตกออกเป็นเสียงเสมือนมีพระอาทิตย์ดวงหนึ่งระเบิด พลังอันน่ากลัวม้วนเทือกเขาแห่งนี้ไป ยอดเขามากมายสั่นสะเทือน จากนั้นถล่มลงฝุ่นควันแตกกระเด็นรอบทิศที่นั่นกลายเป็นดินแดนพังพินาศ ช่างเป็นอาวุธล้ำค่าที่แข็งแกร่งเสียจริง เจ้าตัวเล็กหนีอย่างรวดเร็ว ในใจรู้สึกเสียดายอย่างหาที่เปรียบมิได้ อาวุธล้ำค่าเช่นนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน คาดว่าแม้แต่จักรพรรดิพบเห็นก็คงในตาร้อนเป็นไฟ รีบหนี เสือขาวคำราม มันรู้ว่าอาวุธล้ำค่าชิ้นนี้แตะต้องไม่ได้ เมื่อคืนชีพเหนือเกินคำบรรยายมิใช่สิ่งที่พวกมันจะเข้าไปข้องเกี่ยวได้ คงมิใช่เครื่องใช้ประกอบพิธีแห่งนักปราชญ์บรรพกาลกระมัง ชายชราลังเล รถลากเหาะเหินอย่างรวดเร็วแม้จะเป็นเช่นนี้ แต่ก็มีชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งถูกแสงสว่างที่พุ่งขึ้นมาโจมตีเข้าอย่างจัง ร่วงลงมากจากรถลาก จากนั้นแตกออกเป็นเสี่ยงเสียงกลางนภา เร็วอีก เสือขาวแปรเปลี่ยนสีหน้าเปี่ยมด้วยความหวาดกลัว พวกเขาเข้าสู่ชั้นเมฆสูงเป็นเวลานานแล้ว ระยะห่างไกลเพียงพอ แต่แสงสว่างเบื้องล่างกระเด็นรอบทิศทางลอยล่องเต็มฟากฟ้า และมีลำแสงกวาดผ่านมาเป็นครั้งคราวผู้คนบนรถลากร่วมแรงกางม่านแสง หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว โฮก เสือขาวร้องอย่างน่าเวทนา แม้แต่มันก็ถูกแสงวิเศษฟาดเข้าโซสงนเงินแทบร่วงลงจากรถลาก หัวไหล่ถูกทะลวงเลือดไหลพรั่งพรู เสียงผลบอดังขึ้นหน้าอกด้านขวาของชายชราถูกทะลวง กระอักเลือดคำใหญ่เจียนสิ้นชีพ รถลากวิ่งห่อด้วยความเร็วสูงสุด ลอยข้ามฟากฟ้าอย่างรวดเร็วหนีจากที่แห่งนี้ กลางนภาสาดทอเลือดเป็นวงกว้าง พวกเขาหนีอย่างไม่คิดชีวิต เสียงชริงดังขึ้นเจดีย์กระดูกไม่ลอยกระเพื่อมอีกต่อไป แปลงร่างเป็นแสงสีรุ้งจากไปไกลเขตภูเขาทรุดโทรมคืนสู่สภาพเงียบสงบ เจดีย์กระดูกยิ่งใหญ่ปานนี้ยายจึงเลือกที่จะหนีออกไปจากหุบเขากันเล่า เจ้าตัวเล็กมองเห็นอย่างชัดเจนในมุมมืด เจดีย์นั่นจากไปเสียแล้วรีบร้อนยิ่งนักทำให้ขางนองงออย่างที่สุด เขามิได้หยุดยั้งไล่ตามไปในชั่วพริบตา ตามติดตลอดทางเสกกระจกล้ำค่าบรรทุกเขาเหาะเหินอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าเจดีย์องค์นั้นเร็วเหลือเกิน ร่องรอยที่เหลือเป็นทางมาลายหายไปยังเบื้องหน้า เจ้าตัวเล็กมุ่งหน้าไปตลอดทางทัศนียภาพแห่งภูเขาและสายน้ำถอยหลังอย่างรวดเร็ว เขาไม่รามือ หลังจากข้ามผ่านเทือกเขามากมาย ในที่สุดก็สัมผัสได้ถึงคลื่นของเจดีย์กระดูก ข้างหน้าเกิดเปลวไฟท่วมท้นท้องฟ้า นั่นเป็นทะเลไฟผืนใหญ่ ลาวา อันไม่สิ้นสุดเกลือกกลิ้ง หลั่งไหลพรั่งพรูยอดเขาแดง ฉานภาพเหตุการณ์พิสดารมองดูน่ากลัวยิ่งนัก คาดไม่ถึงว่าจะมีทะเลไฟเช่นนี้ เจ้าตัวเล็กฉงนสนเท่ หลายวันก่อนเขาเดินทางผ่านที่นี่ยังไม่มีอันใด บัดนี้เขตภูเขานี้หลอมละลายเสียแล้ว สามารถมองเห็นว่ายอดเขาหลายลูกก็ละลายเช่นเดียวกัน กลายเป็นลาวาไหลบ่ามาลง นี้เป็นไฟแห่งหงส์ดินใหญ่จึงปรากฏขึ้นที่นี่ เจ้าตัวเล็กตะลึงงันมองออกในที่สุด นี้เป็นเปลวไฟขั้นสูงสุดที่ใช้ปลุกเสกอาวุธล้ำค่า ผุดออกมาจากที่แห่งนี้อย่างไม่น่าเชื่อ แท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงไฟธรณินเท่านั้น แต่กลับหลอมคีรีธาราทั้งหลายจนละลาย กลางภูเขาและสายน้ำแห่งนี้มีเปลวไฟกลุ่มหนึ่งเริงระบำเจิดจ้าดุจแสงวิเศษโชติช่วงเป็นพิเศษ มีเสียงหงไฟแผดร้องแว่วมาอย่างเลือนราง เจ้าตัวเล็กในตาฉายแสงวิเศษ ทอดมองอย่างพินิจพิเคราะห์ มันต้องเป็นไฟล้ำค่าอย่างแน่นอน กลุ่มเปลวไฟนั่นกระโดดโลดเต้น เสมือนหงไฟหนึ่งตัวกำลังเริงระบำทัศนวิสัยน่าตื่นตะลึง เจดีย์กระดูกอยู่กลางกองไฟนั่น เจ้าตัวเล็กตกใจ พบร่องรอยของเจดีย์กระดูกในที่สุด มันกระเพื่อมอยู่ตรงนั้นน้อมรับการหลอมละลายและตีให้เข้ารูปจากเปลวไฟ หรือว่ามันบาดเจ็บอยากฟื้นฟูตนเอง หรือมันอาจจะถอดรูปแปลงร่างปลุกเสกตัวเองใหม่หรือ นี่ต้องเป็นเรื่องน่าตื่นตะลึง เป็นแน่แท้ พบเห็นได้ยากในหมู่อาวุธล้ำค่ายิ่งนัก เขาสูงหลอมละลายลาวาพุ่งทะลักท่วมท้นที่แห่งนั้น มองเห็นเพียงเปลวไฟเจ้าตัวเล็กจำต้องล่าถอย หลายวันต่อมาเขาปรากฏตัวในละแวกใกล้เคียงอย่างมาก ก็ไม่ไกลเกิน50 ลี้รอคอยเปลวเพลิงมอดดับ แต่ทว่าที่นี่มีลาวาหลั่งไหลตลอดเวลาไม่มีท่าทีจะหยุดลง ชริง คมดาบฟาดมาชายหนุ่มชุดครามคนหนึ่งปรากฏตัว ถือดาบกระดูกเดินมายืนในตำแหน่งที่ได้เปรียบ ฟาดฟันเจ้าตัวเล็กปรากฏเงาคนในบริเวณใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่มาเยือนอีกแล้ว ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ และเป็นชายชุดครามที่โจมตีเจ้าตัวเล็กก่อนคนอื่นใด หลังจากเข้าสู่โบราณสถานแล้วถูกเขาและเหล่าทายาทอสูรบรรพกาลโจมตีจนหนีเตลิดไป เจ้าตัวเล็กหลบหลีกคมดาบจ้องคนเหล่านี้เขแมง มีทั้งสูงวัยและเยาว์วัย มีจำนวนกว่า 20 คน มีผู้ผนึกทั้งสิ้น 6-7 คน พวกเจ้ามีจิตใจต่ำช้าเสียจริง พวกเจ้ามีความแค้นอันใดกับข้ากันแน่ เจ้าตัวเล็กเอ่ยถาม หนึ่งในกองพลที่ถูกเจ้าสร้างเป็นกองภูเขามนุษย์ในโลกแห่งความว่างเปล่า ชายชุดครามกล่าวอย่างเยือกเย็น เจ้าตัวเล็กได้ยินถ้อยคำก็ชะงักงัน จากนั้นหัวเราะเสียงดังแล้วพูดว่า นั่นเป็นช่วงเวลาที่เบิกบานใจจริงๆเสียดายที่ข้าถูกเนรเทศออกมาคิดถึงเหลือเกินรอครบ กำหนดข้าจะเข้าไปข้าจะไปสร้างกองภูเขามนุษย์ที่ใหญ่กว่าเดิม นี่เป็นการพูดเสียดสีอย่างเปิดเผยทำให้คนกลุ่มนี้แปรเปลี่ยนสีหน้าในบัดดล พ่ายแพ้แก่เด็กเหลือขอคนนี้ก็เพียงพอแล้ว ทั้งยังถูกขู่กรรโชกอับอายขายหน้าอย่างสุดแสน ผู้พวกเจ้าคงมิได้เป็นคนที่ถูกฆ่ากองเป็นกองมนุษย์เหล่านั้นหรือกระมัง เจ้าตัวเล็กสงสัย เมื่อวาจานี้ถูกเปล่งออกไปคนกลุ่มนี้มีสีหน้าไม่น่าดูอย่างยิ่งยวด เส้นเลือดบนหน้าผากของชายหนุ่มบางคนเต้นระริก แม้แต่ชายชราเหล่านั้นก็ใบหน้าทะมึงทึง ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าตัวเล็กระเบิดเสียงหัวเราะ สุขอุราอย่างหาที่เปรียบมิได้ ที่แท้คนที่ไล่สังหารตนล้วนเคยถูกตนจัดการจนนอนคว่ำ เสียงหัวเราะเช่นนี้ทำให้คนเหล่านี้สีหน้าเรียบเฉยดุจสายน้ำ อยากจะเฉือนเขาทั้งเป็นทันที ข้าเข้าใจแล้วผู้อื่นที่ไล่ล่าข้าก็เป็นเช่นนี้ มาจากสี่ตระกูลใหญ่ล้วนเป็นคนที่พ่ายในกำมือข้า ฮ่าฮ่า เจ้าตัวเล็กหัวเราะด้วยความเบิกบานใจอย่างที่สุด เดิมทีเขากลัดกลุ้มใยจึงถูกคนลอบสังหารอยู่ตลอดเวลา บัดนี้โล่งใจอย่างสิ้นเชิง ถึงอย่างไรคนเหล่านี้ก็เคยถูกเขาทุบตีมาก่อน เผชิญหน้าคนที่ถูกกำราบด้วยเงื้อมมือของตน เขาเบิกบานใจเหลือเกิน ที่นี่ไม่ใช่ดินแดนขั้นต้นของโลกแห่งความว่างเปล่า ขั้นบำเพ็ญของพวกข้ามิได้ถูกควบคุมจนต่ำปานนั้น เจ้าเอาชีวิตเจ้ามาเสีย ชายชุดครามตะโกนลั่น ตัวเขาเป็นอัจฉริยะแห่งรุ่น มีคู่ต่อสู้น้อยนักในคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ว่ากลับถูกคนกระหน่ำทุบตีในโลกแห่งความว่างเปล่ากองรวมกับคนในตระกูล ช่างเป็นความอัปยศอดสูอย่างแท้จริง แต่ถึงอย่างไรก็เป็นเพียงคนที่พ่ายในกำมือข้า ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก หากยังดื้อไม่เชื่อฟัง วันหลังข้าจะไปกองภูเขามนุษย์ต่อ นี่เป็นสังหารครั้งหนึ่งเจ้าตัวเล็กกลับหน้าชื่นตาบานทำให้คนเหล่านี้เผยแววตาเยือกเย็นทั้งโกรธแค้นและชิงชัง เจ้าตัวเล็กวาดสองมือไม่หยุดสำแดงอักขระแห่งการหยั่งรู้ดั้งเดิมกลายเป็นเกลียวคลื่นสีทองโหมซัดไปด้านหน้าปะทะกับดาบกระดูกของชายชุดครามลงมือพร้อมกันกำจัดเขาเสียชายหนุ่มอีกหนึ่งคนก้าวออกมาร่วมลงมือขณะเดียวกันเหล่าผู้สูงวัยย่างก้าวไปข้างหน้าแต่ละก้าวย่ำลงผิวดินสั่นไหวแผ่วเบาราวกับยักษ์หลายตนเดินมาแววตาเจิดจ้าดุจโคมไฟสีทอง ตุ้มศึกครั้งใหญ่ปะทุขึ้นอย่างดุเดือดเจ้าตัวเล็กตอบโต้คนเหล่านี้ทีละคนพลังปราณและเลือดเกลือกกลิ้งอักขระอันท่วมท้นท้องฟ้ากดอัดจนเขาหายใจไม่ออกเคล็ดวิชาล้ำค่าโจมตีปิดผนึกที่แห่งนี้ เลือดลมของเขาพลุ่งพล่านแม้ร่างกายจะไร้เทียมทาน แต่ความลึกซึ้งของอักขระเทียบชายชราเหล่านี้ไม่ได้ถูกสะเทือนจนมุมปากเปื้อนเลือดคนมากมายเพียงนี้ลงมือพร้อมกันเขาไม่สามารถต่อกรได้เจ้าตัวเล็กรู้สึกหวาดหวั่นผู้ผนึกสูงวัยเหล่านี้มิใช่คนธรรมดาไม่อาจตอบโต้ด้วยพละกำลังได้ หากถูกล้อมไว้ที่นี่เขาต้องสิ้นชีพเป็นแน่แท้ เจ้าตัวเล็กมิได้กระตือรือร้นอยากสู้ศึกต่อไปเช็ดเลือดตรงมุมปาก ไม่ปล่อยให้พวกเขาตีวงล้อมสู้ศึกพลางล่าถอย เจ้าหนุ่มพรสวรรค์ของเจ้าน่าตื่นตะลึงอย่างแท้จริงแต่เจ้ายั่วโมโหคนที่ไม่ควรยั่ว ตระกูลคุณแห่งข้าจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตรอดได้อย่างไร ยอมรับความตายเสียชายชราคนหนึ่งแผดเสียงพวกเขาเผยตัวตนออกมาเพราะคิดว่าชายหนุ่มตรงหน้าไม่มีทางรอดเป็นแน่ เจ้าตัวเล็กต่อสู้กับพวกเขาถูกอักขระของชายชราเหล่านี้ระงับอย่างต่อเนื่องเคล็ดวิชาล้ำค่าพุ่งมาดุจมหาสมุทรทำให้มุมปากของเขาหลั่งเลือดอีกครา สุดท้ายควบกรรไกรกระดูกสีทองพุ่งไปยังใจกลางเทือกเขาอย่างรวดเร็ว จะไปไหนคนกลุ่มนี้จะปล่อยให้รอดไปได้เยี่ยงไร เหล่าชายชรายืนอยู่บนอาวุธล้ำค่านำพาลูกหลานแห่งตระกูลไล่ล่าตามไปพร้อมกันของเหลวแดงฉานขวางทางเปลวไฟโหมซัดสาดเหตุการณ์เบื้องหน้าน่าสะพรึงกลัวยอดเขาแดงก่ำคลื่นความร้อนหลั่งไหลบนแผ่นดินหลอมละลายกลายเป็นลาวา เจ้าตัวเล็กเหยียบกรรไกรกระดูกสีทองข้ามผ่านดินแดนลาวาอันกว้างใหญ่ ในตาระยับแสงมองไปข้างหลังแวบหนึ่งจากนั้นเริ่มเพิ่มความเร็วในการเหาะเหิน ด้านหลังมีกลุ่มคนยิ้มเย็นความเร็วของพวกเขาไม่ด้อยไปกว่าเจ้าตัวเล็ก แม้นติดปีกเขาก็หนีไม่รอดถึงอย่างไรก็สามารถไล่ทันเข้าสักวันชนเผ่าอื่นก็ให้รางวัลนำจับมิใช่หรือพวกเราแข่นฆ่าสังหารเขานำเอาอาวุธล้ำค่าของเขาไป จากนั้นนำหัวของเขาไปรับรางวัล เด็กเหลือขอคนนี้น่าชิงชังแท้ หากเพียงฟันคอก็ดูหมิ่นเขาเกินไป ควรจะสังหารโดยการหลิงฉือเสีย คนเหล่านี้อำมหิตโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก จวนจับตัวเด็กเหลือขอได้ในที่สุด ต่างก็คิดว่าจะหยามหยันและเอาชีวิตเขาอย่างไร ทันใดนั้นเจ้าตัวเล็กเหลียวหลังเผยรอยยิ้มพิกลยกมือส่องกระจกล้ำค่าส่วนหนี จากนั้นระเบิดลาวาด้านหลังทันใด สายฟ้าวาดลงมาเส้นแล้วเส้นเล่า เปรี้ยง ใจกลางลาวาเดือดพล่านเกลียวคลื่นพุ่งทะลวงฟ้าอุณหภูมิของของเหลวแดง ฉานน่ากลัวทะลักขึ้นสู่ฟ้าสูง ถึงอย่างไรก็เป็นเด็กคิดว่าลาวาจะทำอะไรข้าได้หรือ ชายชราคนหนึ่งยิ้มเย็น อาวุธล้ำค่าส่องแสงขัดขวางเกลียวคลื่นสีแดงที่พุ่งขึ้นมา แต่ทว่ารอยยิ้มเย็นเยือกของเขาค้างทันใด คนทั้งหมดต่างรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา กลิ่นอายน่ากลัวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ทำให้แต่ละคนสั่นสะท้าน เจดีย์ล้ำค่าแวววาวลอยกระเพื่อมกลางลาวา ถูกเปลวไฟแห่งหงส์ห่อหุ้มเผย รูปโฉมแท้จริง จากนั้นสั่นไหวอย่างรุนแรงประหนึ่งโมโหเดือดดาลอย่างที่สุด ระเบิดแสงสว่างอันท่วมท้นท้องฟ้า อาร์คไม่ คนตระกูลคุณกรีดร้อง พวกเขารู้ว่าประสบกับความวิบัติครั้งใหญ่หลวง อาวุธล้ำค่าชิ้นนี้น่ากลัวเหลือเกิน เหนือกว่าสมบัติล้ำค่าที่ปกปักคุ้มครองตระกูลอย่างมาโข ตอนนี้โจมตีพวกเขาเพราะความโกรธ พลุบ เสียงอาวุธล้ำค่าแหลกละเอียดดังขึ้น อาวุธล้ำค่าของชายชราสามรายแหลกเป็นผุยผงทันตา พวกเขาและลูกหลานที่นำมาด้วยร้องโหยหวน ร่วงดิ่งลงสู่ลาวา รีบหนี ชายชุดครามและชายชราอีกสองคนพาคนในตระกูล เหยียบอาวุธล้ำค่าแล้วหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต น่าเสียดายระยะห่างของพวกเขาใกล้กับลาวาเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นครั้งนี้อาวุธล้ำค่าอยู่ในช่วงเวลาคับขัน แห่งการปลุกเสกตนเอง ถูกคนรบกวนจึงบันดาลโทสะ สำแดงเดชอย่างบ้าระห่ำ พลุบ อาวุธล้ำค่าอีกหนึ่งชิ้น ฉีกขาด ชายชราด้านบนแหลกละเอียดทันทีคนข้างกายตกลงไปในลาวา ชายชุดครามและชายชราอีกหนึ่ง ได้รับบาดเจ็บสาหัส เลือดเปรอะเปื้อนทั่วกาย อีกทั้งอาวุธล้ำค่าราวจวนจะพินาศ พวกเขาทอดทิ้งคนในตระกูลหนีไปจากบริเวณที่มีลาวา โชคดีที่เจดีย์กระดูกไม่ได้สนใจใยดีอีกต่อไป โชคร้ายคือเจ้าตัวเล็กยืนอยู่เบื้องหน้า เสกกรรไกรกระดูกสีทองออกมาเสียงผลบอดังขึ้น ฟันสันหลังของทั้งสองจนขาดเลือดสดสาดกระเด็น ข้าเกลียดนัก ทั้งสองสิ้นหวังเต็มไปด้วยความไม่พอใจ สิ้นชีพข้างลาวา น่ากลัวเหลือเกิน เจ้าตัวเล็กจดจ้องใจกลาง ท้องลาวา เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาโดยพลัน เช่นนี้เองเขาเฝ้ารออยู่ที่นี่นาน10 กว่าวัน และเข้าสู่โบราณสถานเป็นเวลาเดือนกว่า ลาวาเยือกแข็งตัวในที่สุดอุณหภูมิที่นี่เริ่มลดลง เอ๊ะ เจดีย์กระดูกไม่โผล่มาแล้วหรือ เจ้าตัวเล็กสงสัยเดินวนรอบบริเวณแห่งนี้สัมผัสอย่างถี่ถ้วน สุดท้ายก็ทนไม่ไหวเริ่มทำการทดสอบอย่างเชิง เขาเสกมีดบินสีชาติที่ได้มาจากเฝยหยีออกมา กลายเป็นเส้นด้ายสีแดงตัดหั่นใจกลางลาวาค้นหาอย่างละเอียด ปรากฏว่าไร้คลื่นเช่นเดิมเจดีย์กระดูกไม่ก่อการจลาจลอีกเลย ครึ่งวันผ่านไปเจ้าตัวเล็กเคลื่อนไหวด้วยตนเองมายังสถานที่ซึ่งเจดีย์กระดูกเคยกระเพื่อมขึ้นลง เสาะหาอย่างถี่ถ้วน ที่นี่ถูกมีดบินขุดจนเกิดหลุมใหญ่เป็นเวลานานแล้ว ก้อนหินแหลกเป็นชิ้นกระจัดกระจายทั่วทุกหนแห่ง เสียงตูมดังขึ้นแว่วเสียงความว่างเปล่าจากใต้ดิน และกระพริบเปลวไฟเจ้าตัวเล็กสะดุ้งโหยงจ้องมองลงไป เผยสีหน้าตื่นตะลึงอย่างช่วยไม่ได้ ตรงนั้นมีเจดีย์องค์หนึ่งดูดซึมไฟธรณินจนหยดสุดท้ายแปรเปลี่ยนเป็นแวววาวโปร่งแสง นี่ลาวาทั้งหมดถูกมันดูดจนแห้งเหือดหรือ เจ้าตัวเล็กขนพองสยองเกล้าวเขาล่าถอยอย่างรวดเร็ว แต่กลับพบว่าอาวุธเบื้องล่างนั้นไร้การตอบสนอง เอ๊ะ เปลี่ยนแปลงแล้ว เจดีย์ในอุโมงค์ใต้ดินแสงสว่างมาลายจนสิ้นไม่ปรากฏทัศนวิสัยประหลาดอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นมันเริ่มหดเล็กลงจากขนาดเท่าฝ่ามือ สุดท้ายยาวเพียงหนึ่งข้อนิ้ว เมื่อตั้งขึ้นก็สูงไม่เกิน1 นิ้ว เจ้าตัวเล็กตะลึงงันรอมาเนิ่นนานกลับไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆของมัน เขาส่งอักขระเป็นสายออกมาทดสอบอย่างเชิงก็เป็นเช่นเดิม เจดีย์กระดูกขาวแวววาวนิ่งไม่ไหวติง สุดท้ายเขานำเจดีย์น้อยมาวางไว้บนฝ่ามือ มันไร้การตอบสนองใดๆ เจดีย์น้อยสูงไม่ถึงนิ้ว มีขนาดเท่าข้อนิ้วแวว วับโปร่งแสงประหนึ่งแกะสลักจากหยกขาวมันแท้ งดงามน่าหลงไหลเหนือธรรมชาติมันไม่เหมือนอาวุธล้ำค่า แต่กลับเหมือนของประดับวิจิตรตระการตาชิ้นหนึ่ง ปราศจากกลิ่นอายน่ากลัว เจ้าตัวเล็กวิเคราะห์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สัมผัสไม่ถึงอักขระแม้แต่น้อย จากนั้นเขากระตุ้นพลังวิเศษหมายเสกอาวุธล้ำค่าชิ้นนี้ กลับพบว่ามันไม่มีปฏิกิริยาใดๆ หากมิใช่เพราะเห็นประจักษ์แก่ตา เขาคงคิดว่านี่เป็นเพียงเครื่องประดับที่ประณีตและงดงามเท่านั้น ใยจึงไม่มีการตอบสนองใดๆเลยเล่า เจ้าตัวเล็กเกาหัวเต็มไปด้วยความคลางแคลงใจ ศึกษาเป็นเวลานานก็ไร้ซึ่งดอกผล สุดท้ายก็พึดฟัดมัดมันรวมกับเส้นผม ใช้เจดีย์น้อยขาวแวววาวแทนเครื่องประดับอย่างแท้จริง หลายวันผ่านไปเจ้าตัวเล็กมายังใจกลางขุนเขาตลอดทาง เขาพบเจออาวุธล้ำค่าทั้งสิ้น 20 ชิ้น แต่ไม่สามารถกำราบได้แม้แต่ชิ้นเดียว รู้สึกเสียดายเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเขาสามารถแน่ใจได้ว่าอาวุธล้ำค่าเหล่านี้ไม่มหัศจรรย์และน่ากลัวเท่าเจดีย์กระดูก น่าเสียดายเจดีย์นี้ไม่แยแสเจ้าตัวเล็กราวกับสิ่งของธรรมดา ใจกลางดินแดนมีภูเขาลูกใหญ่มโหฬารพันลึกประหนึ่งยอดเขา10 ลูก รวมตัวกว้างใหญ่และน่าเกรงขามผิดปกติ ช่างเป็นภูเขาที่ใหญ่เสียจริง เจ้าตัวเล็กอุทานบนเขามีแสงวิเศษระยิบระยับมีอาวุธล้ำค่าลอยขึ้นไม่ขาดสายราวกับดอกไม้ไฟเบ่งบาน ล้วนเป็นวัตถุวิเศษที่ยิ่งใหญ่ เขามองเห็นกลุ่มอัจฉริยะที่แข็งแกร่งยิ่งเช่น ปีฟางนกวิเศษสีทองมังกร ชื่อปี่เสีย ต้นแดนดีไล ออกวิเศษผีเสือแยกฟ้า เป็นต้นณบริเวณตีนเขา มีคนบนภูเขาอยู่ก่อนแล้ว ล้วนพุ่งชนโชคชะตาที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของโบราณสถาน ได้รับการขนานนามว่าผาแบ่งสมบัติตามตำนานกล่าวว่ามีของล้ำค่าแขวนเต็มไปหมด ดาบของข้าดาบของข้า ทันใดนั้นมีเสียงแก่ดังขึ้นข้างหูเจ้าตัวเล็กทำให้เขาขนลุกขนพอง เขาพูดอย่างหวาดกลัวว่า ตาเฒ่าผีอย่าทำข้าตกใจเจ้ามิได้อยู่ที่ศาลาปิดฟ้า หรือยายจึงส่งเสียงอีกแล้ว